ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆ ไปดูกันเลยครับ สำหรับเมนูที่จะนำเสนอเพื่อนๆวันนี้คือเมนูฉู่ฉี่ปลาดุกทอดกรอบครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าซื้อปลาดุกมาให้เราทอดครับ แล้วก็ทำฉู่ฉี่ให้ลูกค้าครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ อันดับแรกเราไปดูปลาดุกของเราก่อนเลยครับ เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะรอทอดได้เลยครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ปลาของเราลงไปได้เลยครับ ทยอยใส่นะครับ อย่าให้กองกัน เดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อน สำหรับขั้นตอนการทอดปลาดุกจะใช้เวลานานหน่อยครับ ประมาณ 20 นาทีครับ ทอดไปจนกว่าปลาดุกของเราจะเหลือง ค่อยๆใช้ตะหลิวแซกปลาดุกของเรานะครับ อย่าให้ปลาดุกของเราติดกระทะ อาจจะไหม้ได้ ในระหว่างที่เรารอปลาดุกของเราเหลือง เราไปซอยใบมะกรูดรอได้เลยครับ
ทำอะไรใส่ น้อยจะมาทางนี้อีกไหมบอกไม่มาเอาขนมใหญ่มาใช่ไหม
กลับไปดูปลาดุกของเราอีกรอบหนึ่งครับใกล้จะสุกแล้วครับ ตอนนี้ผมทอดมาได้ประมาณ 15 นาทีแล้วครับ กลับปลาดุกของเราสักรอบหนึ่งครับ แล้วรอประมาณสัก 5 นาทีก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ พอถึงนาทีสุดท้ายเร่งไฟขึ้นเลยครับ เพื่อจะคงความกรอบของปลาดุกของเราให้นานๆ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตักปลาดุกของเราขึ้นพักได้เลยครับ เมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วเราไปเตรียมขั้นตอนในการทำพริกแกงฉู่ฉี่ได้เลยครับ เปิดไฟตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยครับ ใส่พริกแกงลงไปผัดได้เลยครับ ผมใส่พริกแกงลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ผัดพริกแกงของเราจนมีกลิ่นหอมครับ ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีครับ พอพริกแกงของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปได้เลยครับ ประมาณ 1 กระบวย เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มปรุงกันได้เลยครับ อันดับแรกครับน้ำปลาครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ อันดับที่2ครับน้ำตาลทรายครับประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการหวานมากน้อยแค่ไหน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครับจากนั้นเราก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปได้เลย เมื่อชิมรสชาติทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับใช้เวลาประมาณ 2 นาทีก็เสร็จ เสร็จเรียบร้อยครับฉู่ฉี่ปลาดุกทอดกรอบของเราน่าทานมากๆเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วทำตามได้ไหมครับ เราไปเตรียมจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
60 บาท
ลูกเหรอ